สวัสดีครับผูกเดือนตามดาวก็กลับมาพบกับท่านอีกครั้งหนึ่ง ผูกเดือนตามดาววันนี้ก็จะนำหลักวิชาโหราศาสตร์มาวิเคราะห์ในกลุ่มของธาตุไฟตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดมกราคมราศีธาตุไฟประกอบด้วยเมษสิงห์ธนูนะครับ ราศีเมษนี่ก็เป็นต้นธาตุ เป็นราศีที่บุกเบิก ราศีสิงห์ก็เป็นกลางธาตุมองไปที่ผลประโยชน์หรือค่าตอบแทนหรือ ความมีเกียรติมียศ ส่วนราศีธนูนั้นมองไปที่เรื่ององค์ความรู้และความยั่งยืน เพราะราศีเมษมีดาวอังคารเป็นอะไรครับเป็นเกษตรก็คือกล้าทำกล้าคิด แล้วก็กล้าบุกเบิก ราศีสิงห์มีอาทิตย์เป็นเกษตรมีพระอาทิตย์เป็นเกษตรก็เน้นไปที่ชื่อเสียงการยอมรับ ความมีศักดิ์ศรีและที่สำคัญก็คือ เป็นงานที่มีเกียรตินะส่วนราศีธนูนั้นเน้นไปที่องค์ความรู้เพราะว่าดาวพฤหัสเป็นเกษตรเป็นปลายธาตุถ้าไม่ตรงกับความรู้ความสามารถของตนเองนะครับแล้วก็ ไม่สามารถจะยืนระยะได้คนราศีธนูก็จะ ไม่ลงมือทำ ฉะนั้นคุณสมบัติที่ว่าเรื่องการทำงานนี่ก็จะแตกต่างกัน เมษกล้าทำกล้าคิด สิงห์มองไปที่งานที่มีเกียรติ สมฐานะ ธนูมองไปที่องค์ความรู้ วันนั้นวันนี้มาวิเคราะห์ดาว ในระหว่างวันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดมกรานะครับ มาที่ราศีเมษราศีเมษก็จะเด่นเรื่องการเงินนะครับการเงินที่ว่านี้ก็เป็นเงินที่ พังการเป็นราชาโชคในกระดุมพระในเรือนสุข เงินก็ได้จากงานได้จากมิตรได้จากการบุกเบิกได้จากการท้าทาย ที่สำคัญก็คือดาวอังคารมีอยู่สองตำแหน่งนะครับก็คือ ราศีพิจิกกับราศีเมษ พิจิกเป็นน้ำนะครับเมื่อ คุณสมบัติของดาวอังคาร มีทั้งน้ำและไฟอยู่ในตัวไปอยู่ราศีพฤษภก็ยึดราศีธาตุดินเป็นหลักก็มองว่าความมั่นคงเรื่องงานหรือการเงินที่จะเกิดขึ้นได้นั้นก็ต้อง ใช้ความรู้ความสามารถ สิ่งที่ ที่ ชาวราศีเมษ จะต้องชื่นชมยินดีในในการบุกเบิกในการกล้าทำในการเปลี่ยนงานเพราะว่าอังคารมาจากมรณะมรณะกดุมภะแปลว่าเปลี่ยนงานหรือ หางานพิเศษเพิ่มหรือใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่ นะครับไปทำไปทำในสิ่งที่เป็นรายได้ ก็อนุมานได้ว่าวันที่ยี่สิบห้า พระจันทร์เข้า ราศีมีนคู่กับพฤหัส ตอนนี้ก็คงจะลังเลประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยังตัดสินใจ ทำแต่ว่าลังเล พอมาวันที่ยี่สิบเจ็ด มกราพระจันทร์เป็นมหาจักรความคิดความอ่านที่จะนำเงินไป บริหารจัดการหรือการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันก็มากขึ้นส่วนสิ้นเดือนวันที่สามสิบพระจันทร์ก็เป็นมหาอุดมาชนดาวอังคาร พระจันทร์มาจากอลิ นะครับ อาพระจันทร์มาจากพันธุเพราะเรือนที่สี่ พันธุกระดุมพระแปลว่าสิ่งที่ทำมาถูกทางแล้วฉะนั้นราศีเมษก็จะโชคดีเรื่องการงานการเงิน สิ่งหนึ่งที่ราศีเมษจะต้องเจอก็คือเรื่องของการอบรมเพราะว่า พระอาทิตย์ ก่อนที่พระอาทิตย์จะยกจากราศีธนูไปราศี มังกรวันที่สิบห้าเนี่ย พระอาทิตย์ อยู่ธาตุไฟเอื้อมไปถึงดาวพฤหัสเป็นเกษตรในเรือนวินาศก็มี ใจความสำคัญว่าจะต้องอบรมเชิงปฏิบัติการเชิงความรู้ เชิงปฏิบัติการช่วงหลังวันที่สิบห้าออกภาคสนามเพราะมีศุกร์กับเสาร์อยู่ราศีมังกรในเรือนกัมมะ แล้วก็หนึ่งกับหกก็คือความสำเร็จหนึ่งกับเจ็ดก็คือใช้ความพยายามแต่ว่าเรายึดดาวเสาร์เป็นหลักเพราะดาวเสาร์เป็น ตัวกัมมะที่จะทำให้ คนราศีเมษจะต้องไปอบรม ภาคสนาม อบรมเชิงปฏิบัติการอบรมความรู้ แล้วก็เพิ่มเติมความรู้ที่มีอยู่ให้มากขึ้นนะครับเป็นการอบรม หรือเป็นการรับข้อมูลเพิ่มที่ ไม่อยู่ในแผนงาน สิ่งหนึ่งซึ่งเรา ชาวราศีเมษจะต้องเจอก็คือก็คือมีมีเรื่องของเพื่อนใหม่ เพื่อนเรามาดูสัจจะคือพระพุทธสัจจะปุตตะสัจจะปุตตะมาอยู่สุภะก็คือการเดินทางอบรมหรือการเดินทางในการทำกิจกรรมที่เป็นเรื่องของรายได้ เป็นเรื่องขององค์ความรู้นั้นก็จะเจอเพื่อนใหม่เพื่อนใหม่นี่ก็ถือว่าเป็นเพื่อนที่ดีนะครับเป็นกัลยาณมิตรนะครับนี่ก็คือจุดเด่นของชาวราศีเมษคือเรื่องเงิน กล้าบุกเบิกกล้าที่จะทำเรื่องงานเป็นงานเชิงอบรมแล้วก็เป็นงานที่ เป็นเชิงความรู้ปฏิบัติการแล้วก็ ชาวราศีเมษได้ผลประโยชน์ระยะยาวแล้วก็เจอเพื่อนใหม่ นี่ก็คือจุดเด่นของชาวราศีเมษนะครับ ตอนนี้มาดูราศีสิงห์ ราศีสิงห์ก็ถือได้ว่ามีพระอาทิตย์เป็นเกษตรพระอาทิตย์มาอยู่เรือนปุตตะชาวราศีสิงห์ก็จะแสวงหาสิ่งใหม่ๆในช่วงเดือนมกรา นะครับจะแสวงหาสิ่งใหม่ๆเพื่อเพื่ออะไรครับเพื่อรายได้เพื่อผลประโยชน์ หาสิ่งใหม่ๆในที่นี้ก็คงจะเป็นเรื่องของบางครั้งก็อาจจะเป็นเรื่องของเครื่องมือสื่อสาร โต๊ะทำงาน ธุรกิจ เชิงเชิงการค้าที่เป็นออนไลน์ หรือ มีงานเข้ามาเพิ่ม ที่เห็นเด่นๆก็คงจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานเพราะว่า ดาวกัมมะ กัมมะที่ว่านี้ก็คือดาวอังคารพระศุกร์พระศุกร์นี้ไปอยู่กับพระเสาร์อยู่ในเรือนมังกรอลิ อลิ งานไม่ไม่อะไรครับไม่เป็นไปตามที่คิด หรือ ไม่ไหลลื่นเท่าที่ควร คนราศีสิงห์นี้จะต้องใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะทำให้งานมันออกมาดีเพราะว่างานมี มีปัญหา คำว่ามีปัญหานี้ก็คงจะเป็นเรื่องของเครื่องมือ เรื่องของการเดินทาง เรื่องความร่วมมือในองค์กร ศุกร์กับเสาร์เป็นศัตรูในเรื่องของ อลิ ตัวอลิก็คือ จะเอื้อมไปถึงดาวอังคารซึ่งเป็นราชาโชคอยู่ในอะไรครับอยู่ในราศีพฤกษ์ธาตุดินเหมือนกัน วิธีการที่ชาวราศีสิงห์จะเอาชนะเรื่องอุปสรรคเรื่องงานก็เอาความเป็นมิตรเอาความเป็นเพื่อน แล้วก็เอาความจริงใจเข้าไปแลกเพราะว่าศุกร์กับอังคารเขาเรียกว่าคู่มิตร อังคารกับเสาร์ก็เป็นคู่ของอะไรครับคู่ของการ ใช้ใช้วิธีคิด เพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่ในมูละและบริวารตามหลักของดวงเมืองแสดงว่าคุณต้อง ลงลึก เรื่องเพื่อนเก่าเรื่องบริวารใหม่เรื่อง คนที่เคยทำงานร่วมกันปัญหาเรื่อง การทำงานที่ ไม่ไหลลื่นที่พบอุปสรรคเรื่องความร่วมมือเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือหรือค่าใช้จ่ายต่างๆนี้คุณจะต้องได้รับการช่วยเหลืออันนี้ก็คือจุดเด่นของชาวราศีสิงห์นะครับ สิ่งหนึ่งก็คือเห็นชัดเจนก็คือดาวพฤหัสเป็นมรณะมรณะมรณะในราศีธาตุน้ำ นะครับ ก็ดูจากว่าพฤหัสนี้มีอะไรเข้ามาเชื่อมบ้างก็มาดูที่พระพุธ พระพุธนี้มาจากอะไรครับมาจากลาภะกดุมภะ แสดงว่า ชาวราศีสิงห์มีเกณฑ์ที่จะต้องเปลี่ยนแปลงข้อตกลงหรือสัญญาหรือบางครั้งงานเก่า ที่ตัวเองทำอยู่อาจจะ วางมือหรืออาจจะมีการเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงงานในช่วงเดือนอะไรครับในช่วงเดือน มกราเพราะว่าพฤหัสเป็นมรณะตามลักษณะของดวง ปัตตนิก็คือพระราหูพระราหูไปอยู่ เรือน พระราหูไปอยู่เรือนสุภะ ก็มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงงาน งานที่ว่านี้ก็เป็นงานที่ สามารถจะยืนระยะได้การยืนระยะได้หรือการทำที่ต่อเนื่อง เขาก็นับหนึ่งที่โน่นแหละครับที่วันที่ สิบเก้า เมษาเป็นต้นไป ประเด็นของชาวราศีสิงห์ก็คือว่าหลังจากมีการเปลี่ยนแปลงในเดือนมกรา เปลี่ยนแปลงเรื่องงาน นะครับหรือเปลี่ยนงานใหม่เนี่ย จากเดือนมกราไปหาเดือนมีนาประมาณ สามถึงสี่ เดือนนี้ จะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่ม ฉะนั้นตัวกระดุมพระก็คือพระพุทธพระพุธเป็นประในเรือนอะไรครับในเรือนปุตตะในเรือนราศีธนูนี่ก็ มันก็มีคำถามว่าถ้า ท่านเปลี่ยนแปลงเรื่องงานแล้วจะมีอะไรรองรับเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายจาก จากเดือนมกราไปถึงสิบเก้าเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกอันนี้คือคำถาม แต่ถ้าหลังวันที่สิบเก้าเมษาไปแล้วก็แสดงว่าฟ้าเปิดเพราะว่า เอ่อไปพฤหัสไปอยู่เรือนสุภะคู่กับพระราหูปัตตนิสุภะ เอ่อ มรณะสุภะ แสดงว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มีผลในทางบวกแต่มันใช้เวลา สามถึงสี่ เดือน อันนี้ชาวราศีสิงห์ต้องนำไปพิจารณาและวางแผนระยะยาว มาราศีธนูราศีธนูนี้ก็นับหนึ่งที่ธนูปลายธาตุไฟ ตนุพันธุพฤหัสเป็นพันธุคือเขาบอกว่า ทำงานทำงานเก่านั้นดีอยู่แล้วนะครับ เพื่อนร่วมงานก็ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี แต่ว่าชาวราศีธนูก็จะมีปัญหาเรื่องรายได้ก็คือตัวกระดุมพระมีหก มีหกกับเจ็ด ศุกร์กับเสาร์เป็นเสี้ยมศัตรูจันทร์กับครูเป็นอริต่อกันคือได้เงินมาแล้ว ได้เงินมาแล้วแต่มีค่าใช้จ่ายรออยู่ เพราะว่าพระศุกร์มาจากลาภะอริ ลาภะอริก็หมายความว่าได้มาแล้วจะต้องใช้จ่ายหรือได้มาแล้วมีรูรั่วหรือได้มาแล้วนำไปอะไรครับนำไปดูแลรักษาสุขภาพของคนที่อยู่ใกล้ บางทีอริเนี่ยเขาก็ตีความว่าได้มาแล้วนำไปใช้อะไรครับนำไปใช้หนี้หรือนำไปใช้กับบัตรเครดิตหรือของที่ค้างชำระ ฉะนั้นทักษะในการหาเงินของคนราศีธนูมีความสามารถ ความสามารถที่มาที่ว่านี้ก็คือได้รับการผลักดันจากเพื่อน แต่ได้มาแล้วปัญหาก็คือเรื่องการเจ็บ สิ่งหนึ่งซึ่งชาวราศีธนูจะต้องระมัดระวังก็คือ ไปปลายเดือนเพราะว่าพระเกศจะยกมาเล็งพระราหู ในจังหวะวันที่ยี่สิบห้า นะครับวันที่ยี่สิบห้า ประมาณเกือบ ไปปลายเดือนนะครับวันที่ยี่สิบห้าเกตเล็งราหูเกตเล็งราหูก็คือ อมีเกณฑ์ที่ต้องเดินทางหรือมีเกณฑ์ที่จะต้องนำ เรื่อง เงินเงินทองทอง ไป ไปอะไรครับไปทำกิจการที่เกี่ยวข้องกับการกุศล หรือ ไปดูแลรักษาผู้ใหญ่ ฉะนั้นการกุศลอันดับหนึ่งก็เกตเล็งราหูและก็มฤตยูในราศีเมษ อันดับสองก็คือ สุขภาพเพราะว่าพระศุกร์อยู่ในตำแหน่งที่เป็นกระดุมพระ พระอังคารไปรับในเรือนอริก็ อนุมานได้ว่า นอกจากจะสร้างบุญสร้างกุศลทำกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมที่เป็นสาธารณะแล้ว ก็มีเกณฑ์ที่จะต้องอะไรครับจะต้องดูแลสุขภาพของผู้ใหญ่หรือญาติผู้ใหญ่ฝ่ายผู้หญิง วันนี้ผูกเดือนตามดาวก็ นำข้อมูลต่างๆมา ราศีธาตุไฟมาวิเคราะห์เพื่อเป็นประโยชน์ในการวางแผนนะครับเมษก็ มีเรื่องของงานมีเรื่องของเงิน มีเรื่องของการอบรมแล้วก็ได้เพื่อนใหม่สิงห์ก็จะมีรายได้ นะครับมีรายได้มีความร่วมมือการซ่อมแซม อุปกรณ์ในการทำงานแล้วก็ การตัดสินใจเปลี่ยนแปลง การทิ้งช่วงระหว่างมกราถึงมีนาพฤหัสจะไปสู่เรือนสุภะนี่ก็ใช้เวลานานอยู่ฉะนั้นชาวราศีสิงห์จะเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ต้องวางแผนล่วงหน้าโดยเฉพาะเรื่องการเงินและก็ หางานที่มันมั่นคงแล้วก็มีความรู้สึกว่าคำแนะนำของผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ใกล้ก็ควรจะรับฟังวางแผนเรื่องการเงินระยะ สามถึงสี่ เดือนที่ว่านี้ ราศีธนูก็จะเป็นเรื่องของ จุดเด่นก็คือ เรื่องของเพื่อนร่วมงาน เรื่องของ รายได้ที่มีหลายทางโดยเฉพาะ พระอาทิตย์ในวันที่สิบห้าไปอยู่กระดุมพระรวมกับพระศุกร์พระเสาร์ เมื่อได้เงินมาแล้วนะครับได้เงินมาแล้วก็จะไป ดูแลที่อยู่ที่อาศัย กิจกรรมทางศาสนา นะครับแล้วก็ไป ไป ดูแลผู้ที่มีอุปการะคุณซึ่งเป็นผู้ใหญ่นะครับฉะนั้น จุดเด่นต่างๆของธาตุไฟนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ที่จะต้องวางแผนกันเป็นเรื่องๆไปนะครับวันนี้ผูกดาวตามเดือนนะครับได้นำหลัก วิชาโหราศาสตร์ซึ่งเป็น หลักที่ว่าด้วยดวงดาวที่ปรากฏอยู่ในช่วงวันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผูกดาวตามเดือนก็คงจะมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งก็คือดาวอังคารซึ่งเป็น กระดุมพระของราศีอะไรครับราศีเมษดาวอังคารเป็นกัมมะของชาวราศีสิงห์ และก็ดาวอังคารเป็นอริของชาวราศีธนู ถ้าดาวอังคารเป็นกระดุมพระแสดงว่าเกณฑ์ที่ท่านจะต้องมีรายได้ก็หลังวันที่สิบห้าเป็นต้นไปก็ตีเป็นสิ้นเดือนก็แล้วกัน สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด นะครับถ้าเป็นเรื่องงานของชาวราศีสิงห์ก็อยู่ในเกณฑ์เดียวกันนะครับก็ประมาณวันที่สิบหก สิบเจ็ดไปถึงสิ้นเดือน อ่าแล้วก็ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานพฤหัสจะยกมา วันที่สิบเก้ามีนาเอาวันที่สิบเก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็วางแผนเรื่องการเงิน ที่จะใช้จ่ายจากมกราไปหามีนา นะครับ ส่วน ราศีธนูดาวอังคารเป็นอริอังคารมาจากปุตตะ ปุตตะวินาศ เรื่องความรักถ้าเจรจากันไม่ยงลงตัวก็ วันที่สิบหก สิบเจ็ดเป็นต้นไปนะครับ มาดูดาวพุธของราศี เมษดาวพุธอยู่เรือนสุภะ ชาวราศีเมษก็อาจจะอึดอัดนิดนึงเรื่องของสัญญาข้อตกลงหรือการค้าไม่ก้าวหน้าเท่าที่ควรเพราะมีค่าใช้จ่ายรออยู่ก็หลังวันที่เจ็ดมกราไปแล้วก็ ลืมตาอ้าปากหรือกิจการที่คาดเอาไว้เงินที่คาดเอาไว้สัญญาที่คาดเอาไว้ก็เป็นไปตามที่คิด ส่วนดาวศุกร์กับดาวเสาร์เสริฐก็หมายถึงว่าการเงิน ของชาวราศีเมษมีเกณฑ์ที่จะได้ตามเป้า การงานของชาวราศีสิงห์มีเกณฑ์ที่จะได้ตามเป้า แล้วก็เรื่องกระดุมพระเรื่องนำเงินมาเป็นค่าใช้จ่ายของชาวราศีธนูซ่อมแซมเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ในการทำงานโดยเฉพาะหลังวันที่สิบห้าก็เป็นไปตามเป้า ปัญหามันอยู่ที่ว่าดาว มฤตยูคือเลขศูนย์ ก็เดินถอยหลัง ฉะนั้นชาวราศีเมษก็จะมีปัญหาเรื่องความวิตกกังวลเพราะศูนย์กับแปด เรื่องรายได้เพราะว่าราหูมาจากลาภะชาวราศีสิงห์ก็จะวิตกกังวลเรื่องคู่ครองหรือเพื่อนร่วมงานเพราะว่าพระราหูมาจากปัตตนิส่วนส่วนชาวราศีธนูก็จะวิตกกังวลเรื่องความรัก เมษ นะครับเรื่องผลประโยชน์ นะครับ สิงห์ เรื่องคู่ เรื่องคนรักหรือคนที่ร่วมงานส่วนธนูนั้นก็จะเป็นเรื่องของ ความรักสุขภาพนะครับอันนี้ก็ ดาวเดินหน้าถอยหลังสิ่งต่างๆนั้นก็จะมีเรื่องความ ความอะไรครับรายได้ คู่ครองความรัก ลักษณะของราศีธาตุไฟก็จะมีลักษณะที่ที่มีความวิตกกังวลที่แตกต่างกันไปแต่สรุปแล้วว่าเมื่อถึงเวลาอันเหมาะสมโดยเฉพาะ ดาวเสาร์เดินเดินเร็วเสริฐพระศุกร์เสริฐ เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักต่างๆก็ออกมาดีนะครับวันนี้ก็ผูกดาวตามเดือน ก็นำหลักวิชาโหราศาสตร์มาวิเคราะห์วันนี้ หวังว่าท่านคงได้ประโยชน์ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้